Mm, yeah. Bailando contigo. Let's go. Know your body's got a rhythm.
ให้กับ Everest ตัวท็อปสุด EVEREST Platinum ครับ วี ซิกซ์ Turbo ตัวนี้เป็น ตัวที่อยู่บนสุดของ Everest เจ็ดที่นั่งเลยนะครับ ถ้าสอบถามเรื่อง Everest เนี่ยมันก็มีรุ่นย่อยๆ หลายรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้คือตัวจบตัวจริง แล้วก็เป็นตัวรุ่นที่ขายในต่างประเทศด้วย แน่นอนครับ EVEREST Platinum วี ซิกซ์ Turbo รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ข้างล่างไปดูว่ารถพวกนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ Everest ตัว Platinum มีอะไรบ้างภายใน แล้วก็เรื่องของระบบขับเคลื่อนแล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆ แต่วันนี้จะพาพี่ๆมาชมในเรื่องของการตกแต่งในสไตล์ Military นะครับ Military Green Black นะครับ เป็นการคุมโทนตัวรถให้เป็นสีในความชื่นชอบของตัวเองนะครับคันนี้เนี่ยขออนุญาตสงวนนามลูกค้าท่านนี้นะเพราะว่าเป็นในส่วนของ ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันเนาะขึ้นอยู่แต่ดีแล้วที่ ลูกค้าให้เอามารีวิวให้ชมกันนะครับ สีเขียวนี่เป็นงาน wrap ฟิล์มนะครับเกรด พี ที หรือเกรดพรีเมียมนั่นเองนะครับอายุการใช้งานก็แน่นอนครับ ห้าถึงเจ็ด ปีขึ้นอยู่กับการรักษาเราเพราะตัวนี้มันมีระบบ self healing ดูแลตัวเองได้นะครับราคาก็เบาๆนะครับเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายลองมาคุยกันได้ถ้าสนใจที่อยากจะเปลี่ยนสีรถตัวเองนะครับ Platinum แน่นอนครับจะมีตัวหนังสือว่า Platinum อยู่บริเวณหน้ากระโปรงรถนะครับเป็นรุ่นเดียวที่ยังมีอยู่ณตอนนี้นะครับนอกจากตัว Wildtrak กับตัว Everest Sport แล้วนะครับเพราะสองตัวนั้นนะถูกตัดออกไปแล้วเนาะยังเหลือ Platinum ที่ยังจะมีให้ แล้วก็ความเรียบหรู Luxury ของเขาเนี่ยที่ผมชอบเลยนะส่วนตัวของผมเลยนะผมชอบมากๆเลยกับกระจังหน้าเขานะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นสี สีบลอนด์ที่เป็นสีที่ผมชอบเรียกว่าทองคำขาวนั่นเองนะแต่ครั้นี้พี่ เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าพี่ขอทำเป็นดำแล้วกันเนาะให้มันดูดุหน่อยนะแล้วก็ทำสไตล์ตรงนี้ให้เหมือนกับตัวรุ่นเก่าๆที่เป็นตัว Everest Sport นะครับเป็นพื้นดำกับตัว Raptor ที่เป็นพื้นดำนั่นเอง แต่กิมมิคตรงนี้ยังเป็นสีเงินเหมือนเดิมนะครับนี่คือความ luxury ของตัวรถนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศามีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่ความเรียบหรูของ luxury ที่เป็นคือตัว สองล้านกว่าบาทนะมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับพร้อมกับตัวระบบไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี แล้วก็ชุดสเกิร์ตหน้าที่เราสามารถเลือก adapt ได้ อย่างคันนี้เนี่ยเลือกเป็นตัวของ Victor นะครับ Victor เวอร์ชันสอง แล้วก็คุมโทน อย่างที่บอกไป Military นะครับดำก็เป็นดำด้าน เทาสีเขียวก็เป็นสีเขียวแก่ แล้วก็เป็นสีเขียวด้านๆแล้วมันทำให้ดู ตัวรถเนี่ยมันมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนตัวรถนะครับ ใช้ feeling ของความสูงเดิมเนาะความสูงของตัวรถเนี่ยเป็นความสูงเดิมที่ไม่ต้องการดัดแปลงเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมแต่นะครับ พี่ลูกค้าบอกว่าพี่อยากให้มันหนึบกว่าเดิมนะครับ feeling ของการรับแรงสะท้านจากพื้นถนน ก็แน่นอนครับคันนี้ก็เลยทำการเปลี่ยนช็อคอัพเป็นตัวรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตัดปรับเกลียวพร้อม sub tank แยกเป็นโช้คหัวกลับ อย่างที่เคยทำคลิปรีวิวไปพี่ๆลองไปดูได้นะครับ การ โช้คนะครับตัวท็อปสุดเนี่ยมันโช้คหัวกลับมันดียังไง feeling การขับขี่มันดีแค่ไหนนะครับพร้อมกับตัวล้อที่เปลี่ยนจากล้อเดิมที่เป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อาร์ตก็เลยแนะนำบอกว่าพี่ใส่ ยี่สิบ เถอะเนาะเพราะว่า หนึ่ง ขอบ ยี่สิบ ขอบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันชดเชยแค่แก้มยางที่มันต่างไป แต่ว่าระยะยาวนะครับระยะยาวเวลาพี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง หรือไปในพื้นที่ที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นเมืองหลักนะเป็นเมืองรองเนี่ย พี่หายาง ยี่สิบ พี่ยังหาได้ ถ้ามันเกิดแบบสุดวิสัยขึ้นมานะครับ ถ้าพี่ใส่ ยี่สิบเอ็ด ไปเนี่ยพี่อาจจะต้อง ได้กินอาหารประจำท้องถิ่นหลายวัน <laughs> เนาะ ขอบ ยี่สิบ ก็เลยทำให้ตอบโจทย์ได้ดีขึ้น แล้วก็ยางที่เปลี่ยนเข้าไปเนี่ยก็เล่นของดีไปเลยเนาะไหนๆก็ไปไหนละเน้นในเรื่องของความเรียบหรู luxury ก็นี่ครับ Yokohama Geolandar นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Highway Terrain ที่ เป็นหนึ่งในเกรด ที่ได้รับความนิยมหนึ่งเงียบนุ่มประหยัดน้ำมันด้วยนะครับล้อแม็กแน่นอนครับ วี เอฟ ศูนย์ สาม สอง ลายเวกที่เป็นก้านเขากวางแบบนี้หล่อๆนะครับเก้านิ้วสามารถเลือกสรรได้ตามความชื่นชอบมีให้เลือกหลายแบบนะครับพี่ด้านข้างคุมโทนมาเลยก็เป็น สีเทาเอ้ยสีเขียวนะไม่ใช่สีเขียว แล้วก็เพิ่มกับไฟหน้าที่เป็นตัว Steady ตัว Steady นี่ก็เป็น เก็บในเรื่องของอาอาจจะมีการ Travel มีอะไรบ้างสามารถเปิดปิดได้แต่นะครับตัวนี้แนะนำให้ใส่เป็นสีดำแบบนี้เวลาพี่เป็นบนไฮเวย์แต่ถ้าพี่อยากจะไปนอกเมืองค่อยเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆเพราะเขามี accessory มาให้อยู่แล้วนะครับด้านข้างก็คุมโทนเป็นสีดำตัดกับสีเขียวนะครับเป็นแนว military ที่อาร์ตบอกไปนะด้านท้ายก็ไฟ signature พร้อมด้วยตัว feeling ของตัวที่มันมีอยู่แล้วนะครับเน้นในความเรียบหรูไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับแล้วก็ครอบเข้าไปกับตัวชุดสเกิร์ตท้ายของงาน Victor เวอร์ชันที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับเราสามารถ adapt ได้แต่ว่าตรงนี้นะ มีสีดำเงานะยังมีดำเงานะเพื่อตัดเป็น layer ให้ดูรถมันดูว่ามันมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มันรับกับตัวไฟท้ายที่เป็นสีเงาสำหรับพี่ท่านใดที่อยากได้รถยนต์ Ford Everest นะครับหรือเป็นกระบะ Ranger ลองมาพูดคุยกันได้ครับพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนแล้วนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่งนะครับ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายลองมาพูดคุยกันนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยอ้อมใจด้วยนะรถสีเขียว military หล่อๆแบบนี้อยากได้รถหล่อแบบนี้ พูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่าน สวัสดีครับ
Another casualty in this murder.